ครับสวัสดีครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับ วันนี้เรา มานะครับดูแปลงของคนสร้างมันกันนะครับทำตามระบบคนสร้างมัน นะครับวันนี้เราปลูกกันมาแล้วในระยะสองเดือนกว่าๆนะครับตอนนี้เราจะแนะนำนะครับวิธีการใช้ของสามเกลอเขาเรียกว่าสามเกลอสาม speed เนี่ยนะฮะพี่น้องนะ วันนี้เรามาดูกันก่อนเลย speed แรกนะครับพี่น้องครับ นะ Speed Effect ครับ นะฮะ Speed Effect นะคือตัวนี้ใช้แช่ท่อนพันธุ์นะเร่งรากเร่งการขยายเซลล์ของ อต้น นะครับเร่งแตกตาเร่งแตกรากนะครับ วิธีใช้ก็คือ การแช่ โดย Speed Effect เนี่ย ยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับนี่เกลือที่หนึ่งคือ Speed Effect นะครับพี่น้องนะ อันที่สองนะครับ Speed Go นะครับ Speed Go วิธีการใช้ก็คือ ส่วนผสมก็จะมี ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับนะในการฉีดก็คือให้แตก แตกพุ่มก่อนนะแตกพุ่มแล้วฉีดไปเลยนะผสมน้ำยี่สิบ เอ่อซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับพี่น้องก็ฉีดเข้าไป นะครับอันนี้เป็น speed สองนะครับ นะ speed สามก็คือ Speed Head Speed Head ก็คือใช้ วิธีใช้ส่วนผสมก็คือยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเช่นเดียวกันนะครับความสูง ที่จะฉีดนะครับพี่น้องให้สังเกตความสูงนะ จาก ที่ผมยืนเนี่ย ขึ้นไปนะครับประมาณเมตร หรือเมตรยี่สิบ ฉีดได้หรือว่าจะโคนต้นเลย นะครับโคนต้นเนี่ย วัดขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับพี่น้องฉีดนะครับนะฉีดครั้งสองครั้ง นะครับนะแต่ตัวนี้ ทั้งสามตัวนะครับพี่น้อง นะ เขาเรียกว่ามีตัวประสานทั้งสามตัวใช้ร่วมทั้งสามตัวเลยคือ เซอร์แฟตันพี่น้อง ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ นะเป็นตัวประสานทั้งหมด นะในการนำพาให้พืชได้รับ ได้กินเร็วนะครับผสมปุ๊บตัวนี้มันฉีดทางใบทั้งหมดนะครับพอฉีดปุ๊บเนี่ยการปรุงอาหารนะครับมันจะเร็ว นะมันจะปรุงเสร็จปุ๊บมันจะส่งไปทางต้นต้นทำรากทางหัวทั้งหมดนะแป๊บเดียวนะมันได้กินเลยนะพี่น้องนะเพราะฉะนั้น ไอ้สามเกลือ speed เขาเรียกว่า speed speed คือความเร็วนะบวกกับเซอร์แฟตันไปนะก็เป็นสมบูรณ์แบบของระบบคนสร้างมันพี่น้องนะถ้าการใช้เนี่ยแน่นอนนะ ใช้ได้ทุกพันธุ์ นะ ใช้ได้ทุกพันธุ์นะพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยใช้ได้ทุกพันธุ์นะเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าต้องการให้มีผลผลิต มากขึ้นเพิ่มขึ้นจากที่พี่น้องทำอยู่ นะ ใช้ฮอร์โมนของคนสร้างมันไม่ผิดหวังครับพี่น้องครับนะวันนี้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ